สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพาไปดูสินค้า 20 บาทที่ร้านไดโซะกันนะครับ 20 บาทเนี่ยมันมีจริงๆหรอ ซึ่งเราถามพนักงานมาแล้วนะครับ ก็คือที่มีสติกเกอร์สีชมพูแปะอยู่ก็คือ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าเราจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ นี่นะครับทุกคนเราก็ซื้อมาจนได้นะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูพร้อมกันเลยว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ก็เราได้มาทั้งหมด2ถุงนะครับ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะถุงแรกกันก่อนนะครับว่าจะได้อะไรบ้างครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะถุงนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้เป็นชิ้นแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นฟักทองนะครับ candy แล้วก็จะมีคำว่า trick or treat ตรงนี้ด้วย แต่ทุกคนก็สังเกตนะครับว่าจะมีสติกเกอร์สีชมพูก็คือ เราซื้อมาราคาเดียวเลยนะครับ 20 บาท ส่วนตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหมือนโจรสลัดนะครับ หน้าฟักทองเหมือนกัน อันนี้พอเราวางแล้วก็มันก็จะแบบห้อยขาเงี้ย ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งโชว์บนชั้นกันนะครับ ต่อมาครับเป็นป้ายฮาโลวีน อันนี้ก็ 20 บาทครับ นี่นะครับทุกคนคือราคาเดิมมันอะ60 บาท แต่ว่าเขาจัดโปรโมชั่น ต่อมาเป็นฟักทองนะครับ ซ้อนกัน 3 อันแบบนี้ ก็มีสติกเกอร์เหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นฟักทองน่าจะเป็นแบบแม่มดพ่อมดนะครับ ถือไม้กวาดก็ห้อยขาเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งโชว์บนชั้นเหมือนกันนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลย ก็เราก็เอาฟักทองนะครับมาวางด้วย เพิ่มพ็อปฮาโลวีนนิดนึง นี่นะครับถุงต่อมาก็จะมีอยู่2ชิ้นนะครับ เป็นหัวกะโหลกซ้อนกัน3อัน นี่ครับทุกคน แต่ว่ามันจะต่างจากถุงเมื่อกี้ก็คือว่ามันสามารถใส่ถ่านได้ครับ ก็คือว่าอันเนี้ยคือเปิดไฟได้ แต่ว่าราคา 20 บาทเท่ากันนะครับ เพราะว่ามีสติกเกอร์แบบเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านกันดูเลยนะครับ เราก็ได้ถ่านมาแล้ว คือถ่านอันเนี้ยเราซื้อมาเองนะครับ คือว่าผมมีในบ้านอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อแบบนี้มาต้องหาถ่านเองนะครับ เพราะว่าทางร้านเขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ โอเคครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย ใช้ถ่านทั้งหมด2ก้อนนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็นี่นะครับทุกคน พอเราเปิดสวิตช์แล้วเนี่ยมันก็จะมีไฟออกมาที่ตาครับ ก็คือ คุ้มค่ามากๆเลยครับ 20 บาท มีไฟด้วย ก็คือจะมีไฟด้านข้างนะครับ ที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีที่ลูกตานะครับ ก็คือ ผมลองใส่ดูทั้งสองอันแล้วก็คือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ ก็2อันนี้ก็40 บาทเองครับ คุ้มมาก แต่ว่าซื้อถ่านเองนะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาน้องฟักทองนะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ น้องก็จะห้อยขาแบบนี้ก็ดูน่ารักดีครับ โอเคครับทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวของ 20 บาทจากไดโซะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยังจะมีสินค้าประเภทอื่นด้วยนะครับ ที่เขาจะจัดโปรก็ ใครสนใจสามารถแวะเข้าไปดูได้ที่ร้านไดโซะนะครับ หรือว่า ซื้อทางออนไลน์ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูลดราคาเขาก็จะมีสินค้าที่ราคาแบบต่ำกว่า 60 บาทด้วยนะครับ หรือว่าราคาที่อาจจะ โดยปกติแล้วราคาอยู่ที่ 100 กว่าบาทก็ ลดลงเหลือ 60 บาทก็มีเหมือนกันครับ ก็ด้านหลังเราก็จะเป็นธีมฮาโลวีนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปแต่งบ้านธีมฮาโลวีนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาตัดคลิปลงให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ